หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนาน วันนี้เราจะมาอัปเดตเจ้ากบ แน่นอนว่าต้องเป็นกบที่มีสีสันสวยที่สุด ไม่ว่าจะเป็น Ornata Horned Frog Argentina Horned Frog และกบยักษ์กบยักษ์นี่ก็หมายถึงลูกมันอะนะ มาทุกคนตอนนี้นะครับน้องกบก็อยู่ในนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้องกบกันดีกว่า และอยู่ดีๆอึ่งอ่างมาจากไหนไม่รู้งงเลย ช้าไปนิดนึงนะครับผมน้องกบอึด้วย <laughs> น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าแดงอึครับผม อึ่งอ่างก็มาจากไหนไม่รู้ก็เลย ปล่อยไปแล้วนะครับผม ไม่รู้จะเดินไปไหนเหมือนกัน ไม่กล้าเลี้ยงเพราะว่าน้องมาจากธรรมชาติเนาะ ถ้าเลี้ยงมาตั้งแต่แรกก็ ว่าอยู่ ตอนนี้แดดกำลังมานะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีอึกบแล้วก็คาบกบนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีคราบที่มันลอกออกมาจากตัวกบ หรือคราบพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลอกออกมาแล้วมันสะสม มันจะทำให้เกิดแบคทีเรียเนาะ น้องกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ น้องจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ทั้งความร้อนความชื้นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคราบเป็นอึ มันทำให้กบพวกเนี้ย ค่อนข้างที่จะมีแบคทีเรียเยอะ เราต้องทำความสะอาดตลอด ไม่งั้นป่วยง่าย ตายเร็ว ไปไหนละ <laughs> มองดูอึ่งอ่าง หาไม่เจอ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้ๆ มันยังอยู่ที่เดิม ผมนึกว่ามันเดินไปแล้วไง นี่ก็ ให้โดนแดดหน่อยสักอาทิตย์ละครั้งนะครับผม เขาเรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกัน มันเป็นวิธีการช่วยอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าธรรมชาติบำบัดนะครับผม นานๆทีพามาเล่นแบบนี้เดือนละครั้งอย่างน้อยๆ หรือไม่ก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้ ให้โดนให้เจอกบเหมือนกันบ้าง ให้เจอแบบแดดเจอลม <laughs> ถ้ามีฝนตกก็พาเล่นน้ำฝนก็ดี แต่ว่าแนะนำว่าไม่ควรเป็นฝนแรกนะ ควรจะเป็นแบบฝนตกรอบที่2ที่3อะไรเงี้ย เฮ้ยแล้วอยู่ดีๆแบบผ่านมาจะครบปีแล้ว ฝนเพิ่งตกครั้งแรกก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรลงมากับฝนบ้าง <laughs> ไอ้อ๋อ ไปไหนละเฮ้ยไปไหนลูกพี่ไปแล้ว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 นู่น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  เออ นู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอ้ดิ้นตึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันน่ารักจังเลยวะ ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ นอนไปแล้วนอนไปแล้ว เดี๋ยวมาจับไอ้ คันไม้คันมือตัวนี้ <laughs> ดูหน้าดูหน้าเอ้ยจะว่าไงดี น้องก็คือกบชนิดเดียวกันกับเบียดอ่าง เบียดอ่างเจ้าอูดเจ้าตือ ยื่นโอ ตายไปหมดแล้วเหลือแค่เบียดอ่างตัวเดียว จิปงจิโปมยังอยู่นะครับผม เนี่ยพวกเนี้ยเหมือนกันเลย1 2 3นะครับผมส่วนกบสีจะเรียกว่ากบ horned frog นะครับ Argentina horned frog เนาะและตัวนี้ก็จะเป็น Ornata horned frog นี่ Ornata horned frog ชุบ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 มานี่ดิ มานี่ชีลูกพี่เอ้ย อ๋อสีสวยว่ะ ตัวนี้อยู่กลางแดด <laughs> แดดออกแล้ว ร้อนเริ่มร้อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปหลบก่อนนะครับ ไว้ เนี่ยขี้เกียจเลยแหละจะปิดคลิปอยู่แล้วปิดไวช่วงนี้ปิดไว ขี้เกียจถ่าย มันไม่มีอะไรเอา